จับเลยลูก
ภวา
สันต
สัมพุท
ติสังสานา เวรมณีสิกขา
ยา สัพพทุกขาวินาสายาปริตังพรูธมังครัง วิปติปฏิ
สัมพุท รังอุทิตาโครสเสนมารัง วัดเอาหินเจริญพร ใกล้นี้เจริญพร เจริญพร วันเต
กราบเรียนนายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะประธานในพิธีที่เคารพ บัดนี้ได้เวลาสมควรที่จะเข้าสู่พิธีรำลึกถึงบูรพาจารย์ ผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีที่แท่นคำกล่าวครับ
วันชัยสิทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายประวิตรหลักบุญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า ในนามคณะกรรมการจัดงานวันครูครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน การจัดงานวันครูในวันนี้ กับผมขอเรียนอุบลราชธานี ได้กล่าวให้โอวาทแก่คณะครูอาจารย์และได้มอบ ใบประกาศเกียรติคุณบัตรให้แก่ครูดีเด่นครูดีในดวงใจและรางวัลหนึ่งแสนครูดี ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ที่เก้า ผู้อำนวยการโรงเรียนครู อาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีการจัดงานครูครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อไปก็เป็นภาษาเพื่อนบ้าน เราเสียเปรียบประเทศทางใต้กัมพูชา เราเสียเปรียบประเทศทางเวียดนาม เพราะเขารู้ภาษาไทยมากที่คนไทยรู้ภาษาเขา เวลาการเจรจาเวลาเขามาหาทางจังหวัดอุบล ผมนี่ต้องใช้อาจารย์หายราชการในบางส่วน นะครับ ก็ขณะนี้ได้มีการ จะมีการสร้างวิสัยทัศน์สร้างบุคลากรในจังหวัดไม่ทัน ถ้าตามไม่ทันแล้วเนี่ยเราสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ อันนี้ก็จุดตึงในการที่ระบบภาษาอังกฤษนั้น ผมก็ได้มีการไปว่าจ้างทางตอนที่เข้าการฝึกอบรมส่วนใหญ่แล้วในขณะนี้เนี่ย เราไม่เรามุ่งเน้นในทางด้านบุคคลที่สามารถเข้ามาทำงานในบ้านเราได้ ผมคนหนึ่งก็เหมือนกัน ผมก็ เขาก็คงไปว่าสองห้าถึงจะเดินทางเข้ามหาลัยได้เนี่ย ประมาณอายุแปดสิบเก้า คนที่สองแต่งงานนี่ต้องมาหาครูผมตรงนี้เลย นะครับ นะครับก็ครับสุพรรณแย่งไปแล้ว แต่ผาแต้มแย่งเราไม่ได้เพราะอะไรรุ่นนี้หมดแล้วโจ
สิทธานันท์โรงเรียนสังฆศึกษา นายเสนอสร้างสุขโรงเรียนห้วยขยุงวิทยา
โอมบังคมปฐมบุรพาจารย์ ทะคือประธานทั้งสามโลก สิทธิโชคประสาทศิลปวิทยา ปวงข้าจัดพิธีบูชาเยี่ยงก่อนการ สืบเบารานประเพณี ข้อนบคณบดีคชมุกนาถ ผู้ทรงสรรพศาสตร์นานาประการ คุรุเทวนมัสการ ภูบาลพระพฤหัสบดี มีอัตพจนาสั่งสอนชน คนมืดมนกับชัชวาล ขอทะโปรดประทานสวัสดิมงคล พูนพ้นไปทั่วอาณาจักร บริรักษ์ประชาราษฎร์นิราทุกข์ องค์พระประมุขนิรัตไสยืนยิ่ง เป็นมิ่งเป็นควันตราบนิรันดร์โสธิเทิน
ราจาริยาหนติ คุณุตตรา นุสาสกา พนมกรประทุม วิวาทนา ทินโน วาเท นะมา
ข้าขอปฏิญาณว่า
พอสำหรับทุกท่านนะครับได้คนละหนึ่งผืนครับ มี เหลืองแล้วก็สีแดง เข้าด้านนี้นะครับได้ทุกท่านครับพอ ครับเข้าเข้าด้านขวานะครับเข้าด้านด้านพิธีกรเข้าด้านพิธีกรนะครับ ครับด้านพิธี
ผู้อำนวยการสอนชัยพุทธบุญ ผู้อำนวยการถนอมสินโพเก้า ผู้อำนวยการ